หนึ่ง การกำเนิดใหม่ของ Undead Queen มี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตอน เรื่องย่อระบบ ติ้งขอแสดงความยินดีกับการสืบทอดแท่นบูชาแห่งความมืดทั้งสี่และกลายเป็นเจ้าแห่งความมืด ซีเลีย หือ ระบบ ติ้งได้เลือกพาหะที่เหมาะสมแล้วและกำลังถูกปลูกถ่าย ซีเรีย หืม ระบบ ติ้งคุณได้รับอาชีพเริ่มต้น Blood Queen แท่นบูชาโลหิต และหน่วยการสร้างพื้นฐาน Blood ดี ซีเลีย กรุณารอสักครู่ ระบบ ติ้งคุณได้รับอาชีพที่สอง ราชินีแห่ง Undead แท่นบูชาแห่งความตาย และได้รับหน่วยการสร้างพื้นฐาน สุสานโรคระบาด ซีเลีย พวกเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อน ระบบ ติ้งคุณได้รับ เส้นประยาว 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 เส้นประยาวขีด กล่าวโดยย่อนี่คือเด็กผู้หญิงที่สืบทอดแท่นบูชาแห่งความมืดสี่แท่นโดยไม่ได้ตั้งใจ และถูกผลักดันให้ไปทำงานในอีกโลกหนึ่งโดยระบบที่ไร้ศีลธรรม บางทีฉันอาจจะ virgin มาก่อน จงน่ารักตลกเสี่ยงต่อสู้เพื่ออำนาจฟาร์มคุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ สอง เทพธิดาแห่งพระจันทร์แดงอิริน่า มี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอน เรื่องย่อหากคุณสัมผัสศีรษะของผู้หญิงเป็นเวลาหนึ่งนาที ประสบการณ์ของคุณจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ คะแนน หากคุณกอดผู้หญิงหนึ่งนาทีคุณจะได้รับคะแนนประสบการณ์ ยี่สิบ คะแนน มีตำนานอันน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวในเมืองหลวงแห่งอาณาจักรราตรี ว่ากันว่ามีคนหนึ่งชื่อคุณเม้งที่จะตามมาหาสาวน่ารักในยามราตรีแล้วนำเธอไปสู่ความมืดมิด ชาวบ้านสภ.หวังตู่เกือบเป็นบ้าเมื่อเห็นหญิงสาวอีกคนมาแจ้งความ สาม นางฟ้าที่ฉันขาดไม่ได้ มี สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตอน เรื่องย่อโมหมิงซินแม่มดจากนิกายปีศาจชอบขโมยชุดชั้นในของนางฟ้าและวาดรูปหนังสือนางฟ้า เธอเป็นนางตัวเมียตัวน้อยที่เจิ้งเต่าต้องการฆ่ามากที่สุดมานานนับพันปี อย่างไรก็ตาม หัวหน้าสาวกของนิกายเจิ้งเต่าดวงใจของผู้คนนับไม่ถ้วนเทพธิดาในนวนิยายหญิงชราแห่งตระกูลชื่อดังไอดอลชื่อดัง และนักดาบผู้ไล่ตามสุดยอดนักดาบดังดาบ น้องสาวสายลับที่ดูไร้เดียงสาแต่จริงๆแล้วภายในมีแผนการมาก โมหมิงซิน มาด้วยกันฉันกำลังรีบ สี่ บัญชีมืออาชีพของสาวเดินทางข้ามเวลา มี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตอน เรื่องย่อมิซากะมิโคโตะ มิซากิเผชิญหน้าฉันหน่อยสิ ซิสเตอร์เปาดูเขินอาย พอดี พวกเขาเป็นพี่น้องกัน นางสนมที่รักพูดอย่างชอบธรรม ฮินาตะฮินาตะ มกุฎราชกุมารหน้าแดงและเป็น ลมเป็นเรื่องราวที่พระเอกเดินทางไปดูอนิเมะกลายเป็นน้องสาวของนางเอกและถูกลักพาตัวไป ห้า นักวิชาการแอมเบอร์อ้างอิง มี สี่ร้อยแปดสิบหก ตอน เรื่องย่อความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดคือการที่คนสองคนเป็นเพื่อนกัน มีห้องแยกสำหรับทำงานแยกกัน เราจะหาร้านอาหารเล็กๆไว้กินด้วยกันและเราจะจับมือเดินไปเดินเล่นด้วยกันด้วย การได้อยู่ด้วยกันไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยเท่านั้น เมื่อกอดก็รู้สึกพอใจอยู่ข้างในมาก แล้วอย่ายับยั้งอย่าครอบครองอย่าปรารถนาอีกต่อไป แอมเบอร์รู้สึกว่านี่อาจเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับยูรา ใกล้ชิดมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่ความรัก พวกเขาเติบโตมาด้วยกันและคุ้นเคยกันมาก แต่ทำไมจูบพรากจากกันนี้ถึงโลภมาก เห็นได้ชัดว่าในฐานะนักวิชาการเธอต้องการเพียงไปเอ็กโอมี่เพื่อศึกษาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น เดี๋ยวก่อนยูราทำไมคุณถึงแลบลิ้นออกมาล่ะ เป็นไปไม่ได้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้มันแค่ แค่ มันรู้สึกแปลกๆ นิดหน่อย ไม่น่าแปลกใจเลย จูบอีกครั้ง คำสำคัญ เกนชิน แอมเบอร์ โยรา เพลโต หก พอถอดแว่นก็หลงรักเมืองและเมือง มี สามร้อยห้าสิบห้า ตอน เรื่องย่อโคโตริยูริน่าอายุ สิบเจ็ด ปีและเป็นนักเรียนชั้นปีที่สองในโรงเรียนมัธยมปลาย เธอแต่งตัวในสไตล์เรียบง่ายและมีผลการเรียนไม่ดี สิ่งเดียวที่ไม่ธรรมดาก็คือเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นพิเศษกับดอกไม้บนที่สูงหลายดอกในโรงเรียน แต่ เช่นเดียวกับนางเอกอนิเมะเหล่านั้น เธอมีฉากที่จะกลายเป็นสาวสวยสุดๆหลังจากถอดแว่นตา ยิ่งไปกว่านั้นใบหน้าที่ไร้ที่ตินั้นยังเป็นเทพธิดาประจำชาติที่มีชื่อเสียงอีกด้วย นักแสดงยอดนิยมที่สร้างความสับสนให้กับสรรพชีวิต นักร้องทรงพลังที่ครองชาร์ตตลอดทั้งปี นักเขียนหนังสือขายดีที่คว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกันและจิตรกรชื่อดังที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลก เจ็ด ฉันเป็นแม่มดในลอนดอน มี ห้าร้อยห้าสิบสาม ตอน เรื่องย่อแท็ก ความมืด เวทมนต์ คทูลู การรักษา บทนำ คุณคือเหยื่อรายใหม่ แขก หลี่ยูถามด้วยน้ำเสียงทางธุรกิจในห้องถ่ายทอดสดว่า ขอโทษนะคุณต้องคาดเดาอะไรมันคือความรัก หรือเป็นอาชีพและนักมายากลดาราผู้ยิ่งใหญ่สามารถรับใช้คุณได้ แขกในสายจ่ายเงิน หนึ่งพัน ยูโรและพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าหมองว่า ฉันอยากรู้ว่าสมอเรือจะอยู่ได้นานแค่ไหน หลี่ยูพูด โอ้นานแค่ไหนที่คุณมีชีวิตอยู่ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ สิ่งสำคัญคือฉันรู้ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน แขกยิ้มอย่างเย็นชา จริงๆแล้วคุณคิดว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน หลี่ยูโบกมือและแสดงสามนิ้ว แขกรับเชิญดูถูกเหยียดหยาม สามปี หลี่ยูยกนิ้วแล้วพูดว่า สอง หนึ่ง อา ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากห้องถ่ายทอดสด และเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นได้ยินเสียงจากปลายอีกด้านนะคะองค์การเชื่อมต่อ และไม่นานสัญญาณแขกที่เชื่อมต่ออยู่ก็ถูกตัดไป แปด ฉันใช้สำรับ Heroic Spirit เพื่อเล่นไพ่ใน Duelist Kingdom มี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ตอน เรื่องย่อจิยุกิโฮชิโนะสาวสวยโอตาคุได้เดินทางไปยังโลกของยูจิโอพร้อมกับสำรับวิญญาณฮีโร่ เอฟ จี โอ ของเธอ มังกรตาสีฟ้าอยู่ยงคงกระพัน เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ สเตลล่า ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดของฉัน ผู้วิเศษสีดำ เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ อัญประกาศคู่ ฉัน อัญประกาศคู่ เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของฮีโร่ตัวใหญ่ สเตลล่า ในซากปรักหักพังและซากศพที่ไม่มีที่สิ้นสุด หมายถึงฮีโร่ตัวใหญ่ เฉียนเสวี่ยอเช็ดหน้าผากของเขาแล้วยิ้มอย่างสดใส การเล่นไพ่สนุกมาก เก้า ฉันจะมีลูกสาวได้อย่างไรหลังจากเดินทางข้ามเวลา มี เจ็ดร้อยหก ตอน เรื่องย่อการเดินทางข้ามกาลเวลาการเปลี่ยนแปลงนี่เป็นกิจวัตรเดิมๆ แล้วทำไมฉันในฐานะผู้เยาว์ถึงมีลูกสาวล่ะ โชคดีที่มันไม่ใช่ทางชีววิทยา เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทางชีวภาพ สิบ สาวผมขาวตาแดงจริงจังกับการแก้แค้น มี ห้าร้อยแปดสิบแปด ตอน เรื่องย่อแท็ก Combat Healing Adventure ตัวเอกหญิง บทนำ ดอกจันชื่อจริง บาเบล เพียวไวไฟเวิร์ก คนที่รับเลี้ยงฉันคือศัตรูที่ฆ่าพ่อของฉันจริงๆ หลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผยหอคอยแห่งบาเบลก็ทำลายทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโปลิส ไปที่ลอตัน ตามมาหาเขา ท่ามกลางพายุหิมะแห่งเทบิตผ่านทะเลดอกไม้ในวิลคินจนกระทั่งดินแดนที่ผู้บุกรุกสร้างขึ้นภายใต้หอคอยบาเบล ดวงตาสีแดงเลือดก็ประจักษ์พยานทีละคน ความท้อแท้และการเกิดใหม่ของอุดมคติ ความรุ่งเรืองและการล่มสลายของอาณาจักร คุณเกิดมาพร้อมปีกทำไมคุณถึงอยากคลานไปข้างหน้าเหมือนแมลงตลอดชีวิตล่ะ ภายใต้เงามืดที่ทอดลงมาจากหอคอยบาเบล ภาพของทวีปพลเรือเอกก็ค่อยๆคลี่ออก สิบเอ็ด การเปลี่ยนแปลงสี่ชุดในมิติที่สอง มี หนึ่งพันเก้าสิบห้า ตอน เรื่องย่อโอตาคุที่แปลงร่างเป็นโยชิโนะพาโยชิโนะไปตามถนนเมื่อเขาหลงทางเมื่อได้พบกับโนโซมิ โทโจในมิวส์และพาเขากลับบ้านโยชิโนะและโนโซมิโทโจที่ขี้อายและขี้อายของเราอาศัยอยู่ด้วยกัน จะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต สิบสอง ฉันไม่ใช่จริงๆ Luo Tianyi มี แปดร้อยแปดสิบ ตอน เรื่องย่ออะไรสาวผมหงอกคนนี้คือใคร ให้ฉันบอกคุณว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้คือ นักชิมหมูขี้เกียจคนกวาดถนนอาหารผู้ยุติขนมและชานมฝันร้ายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ด้วยเสี่ยวหลงเปา เครื่องกินที่ไร้อารมณ์คนน่ารักที่ขับเคลื่อน จี ดี พี ราชาผู้ไม่สวมมงกุฎในหมู่นักชิมและพิธีกรวิดีโอออนไลน์ โฆษกสูงสุดของศูนย์อาหารลูโอโฟไดเมนชั่นอลสโตมาชเทียนยี่ ตอนนี้คุณรู้จักสาวผมหงอกคนนี้แล้วหรือยัง สิบสาม ฉันเป็นความรู้สึกที่หกในช่วงข้างขึ้นข้างแรม มี หกร้อยเก้าสิบเก้า ตอน เรื่องย่อฉันชื่อซากุระ ดอกซากุระของโทซากะซากุระซากุระของมาโตซากุระซากุระของอาซาคามิซากุระ มันเป็นสัตว์ร้ายตัวที่หกไม่ใช่ความรู้สึกที่หกจริงสิเคาะกระดานดำซะ ฉันคว้าดาบของพิธีกรรมทั้งสองแตะที่ดวงตาของอาซากามิฟูจิโนะและตะโกน ความเจ็บปวดสีแดงให้กับอาโอซากิออเรนจ์ สิ่งหนึ่งที่ฉันชอบมากที่สุดคือฟูจิโนะและสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือนิสัยที่ไม่ดีของฟูจิโนะในการชอบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดคือเฉิงมี่และสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือนิสัยที่ไม่ดีของเฉิงมี่ที่ชอบช่องคลอด สิ่งที่ฉันชอบที่สุดคือชิกิสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือ ฉันไม่ได้เกลียดเลย เพราะซากุระฉันชอบพี่ชิกิที่สุด สิบสี่ ฉันเซียกำลังสร้างปัญหาในโลกที่ล่มสลาย มี ห้าร้อยสิบ ตอน เรื่องย่อในฐานะมือใหม่แอมเวย์ได้รับเชิญให้เล่นเกมมือถือ Honkai Impact สามมันเยี่ยมมากสาวๆในเกมนั้นสวยทุกคนพูดจาไพเราะและพวกเขาก็ดูดีตั้งแต่แรกเห็น ในฐานะมือใหม่ที่โชคดีเมื่อทวินเซียวฟื้นขึ้นมาฉันสำเร็จการศึกษาจากเอสเซียวด้วยความแม่นยำสีช็อตที่ขยายเพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้ฉันหลงรักเกมนี้มากยิ่งขึ้น มันเป็นความสุขสองเท่าอย่างเห็นได้ชัดและถ้าเราอยู่ด้วยกันมันคงจะดี แต่ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ โดยไม่คาดคิดฉันได้เดินทางไปยัง Honkai Impact สามและกลายมาเป็นซีล ไม่ใช่ว่าตัวละครดั้งเดิมถูกแทนที่ แต่เป็นซีเอออิสระที่โดดร่มเข้ามา ย่า ฉันไม่เคยเล่นเกม Honkai Impact สามมาก่อนเลยและฉันไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้เป็นอย่างไร ใครช่วยบอกฉันหน่อยว่าทำไมบรอนย่าถึงมองฉันแบบนั้น ใครช่วยบอกฉันหน่อยว่าทำไมผู้ชายที่ชื่อเคียน่าถึงคอยรบกวนฉันทุกวัน ใครบอกได้บ้างว่าออโต้คือใคร ในโลกอขององค์การล่มสลายอันมืดมนหนาวเย็นและโหดเหี้ยมนี้มีเพียงโมดูปลาเค็มที่ไม่มีการฝึกสอนมือใหม่เท่านั้นที่จะมอบความอบอุ่นให้ฉันได้เล็กน้อย สิบห้า กฎเวทมนต์ต้องห้ามของเจ้าหญิงผู้ล่วงลับ มี สามร้อยหกสิบเจ็ด ตอน เรื่องย่อเขาเป็นนักฆ่ามังกรและในที่สุดก็กลายเป็นมังกร ฉันเป็นผู้ควบคุมโลลิต้าและในที่สุดก็กลายเป็นโลลิ ฉันเคยเป็นโอตาคุควบคุมโลลิ เธอถูกฝูงอุกกาบาตฆ่าและกลับชาติมาเกิดเป็นเจ้าหญิงโลลิที่มีผมสีเงินและดวงตาสีแดง ฉันจะยอมแพ้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเจ้าแม่นานาบอกว่าเธอสามารถให้พรสามประการของฉันได้ และเรื่องดีๆแบบนี้จะต้องเป็นการกำเนิดอันสูงส่งที่มีรัศมีภาพและความมั่งคั่ง ความเยาว์วัยและความงามชั่วนิรันดร์พร้อมด้วยเวทมนต์อันทรงพลัง หลังจากที่ฉันสัญญาเท่านั้นฉันก็ค้นพบมันทันที ลืมขอสิ่งนั้น แต่ฉันจะไม่นั่งรอให้ถูกทำลายโดยเปล่าประโยชน์ ถึงจะเป็นโลลีแต่ก็อยากมีฮาเร็มสาวสวยนะ นับจากนั้นเป็นต้นมาชีวิตอันแสนวิเศษของฉันในฐานะราชาปีศาจก็เริ่มต้นขึ้น สิบหก เจ้าหญิงเบียคุกันแห่งโคโนฮะ มี สี่ร้อยสิบหก ตอน เรื่องย่อตระกูลฮิวงะผู้มั่งคั่งเดินทางไปยังโคโนฮะและกลายเป็นนางสาวฮินาตะ ฮินาตะมุ่งมั่นที่จะไม่เป็นผู้แพ้อีกต่อไป และเพลิดเพลินไปกับการปฏิบัติที่ผู้หญิงร่ำรวยสมควรได้รับ มาดาระ อยากเต้นด้วยไหม ฮินาตะ ฉันยังอยากเต้นอยู่ ปลอ แท็กกำหนดเองตลอกรายวัน นักเรียนสามารถเดินทางผ่านคนอ้วนได้อย่างง่ายดาย สิบเจ็ด เป็นไปไม่ได้ที่เด็กผู้หญิงจะพบเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายในตำราเรียน มี ห้าร้อยสิบสาม ตอน เรื่องย่อในโลกที่บ้าคลั่งนี้เด็กผู้หญิงได้เรียนรู้ความรู้ต้องห้าม และไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอจะได้รับการช่วยเหลือหรือตกอยู่ในความบ้าคลั่งที่ลึกยิ่งขึ้น โรงงานที่ถูกไฟไหม้สัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวและปราสาทที่มืดมนเป็นของขวัญวันเกิดปีที่เก้าที่เอลล่าได้รับ สิบแปด อัจฉริยะ Mondstadt เข้าร่วมกลุ่มแชท มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอน เรื่องย่อเอรินามีระบบที่สามารถดึงทักษะจากโลกอื่นและกลุ่มแชทที่สามารถสื่อสารกับผู้คนจากโลกอื่นได้ สามปีต่อมามีการคัดเลือกอัศวินแห่งลมตะวันตกอีกครั้ง เมื่อเผชิญหน้ากับกัปตันทหารม้าไคอาซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบ ไอรีนเริ่มถ่ายทอดสดกลุ่มแชทอย่างใจเย็น คายา เอาละใช้กำลังเต็มที่แล้วฉันจะตัดสินว่าคุณมีค่าพอที่จะเข้าร่วม Knight of the West Wind หรือไม่ เอริน โอเคกัปตันไคอา ดาบวิเศษลงมาดาบของมนุษย์รวมเป็นหนึ่งเดียว พลังที่ทั้งห้าเคลื่อนไปยังจุดกำเนิด และพิธีกรรมทั้งสองก็ดำเนินไป หลังจากสะสม buff ได้มากมายไอรีนก็ฟาดฟันคายาด้วยไทชูซอฉี ฮอไรนิจี เอาละกรอไปข้างหน้าตอนที่ไอรีนบังเอิญแฮกผู้ตรวจสอบจนตายแล้วอัศวินแห่งลมตะวันตกก็ต้องการตัว คิงสลามคิ้ว คุณคางุยะเบื่อที่จะมีชีวิตอีกครั้งหรือเปล่า ว่า วออมตะของไอรีน พลังปราณดาบไทสู้ของไอรีนมีความเชี่ยวชาญอย่างมาก และสามารถถอนออกและปล่อยได้อย่างอิสระ ผู้ตรวจสอบคนนั้นจะไม่ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตของเขาอย่างแน่นอน นักเรียนโรงเรียนประถมเทพแห่งความตาย ก็ดูเหมือนนะว่าคนที่เป็นพืชไม่ ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตของเขา ว่าวแดงอมตะ ไคอาที่กำลังเผชิญหน้ากับดาบของเอริน มีเพียงความคิดเดียวในตอนนี้เขากำลังจะระเบิด สิบเก้า ปรากฏว่าฉันคือแกะส่งเสียงร้อง มี ห้าร้อยหกสิบสี่ ตอน เรื่องย่อชาชากลับชาติมาเกิดเป็นนางฟ้าตัวน้อยที่มีความสุข ปลุกพลังอันแปลกประหลาดของแกะที่ส่งเสียงร้อง ในโลกแห่งการทดลองฉันชกปีศาจในโลกของอัศวินฉันตัดสินคริสตจักรที่ล่มสลาย ในโลกแห่งเซิร์ฟฉันสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในโลกแห่งเวทมนต์ฉันโค่นล้มอาณาจักรที่เสื่อมทราม ร้องเพลงเพื่อฉันปีศาจคำนับฉัน คุณคิดว่าฉันคือแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณราชานางฟ้าเหรอ จริงๆแล้ว ฉันดันยังยังดา ยี่สิบ หลังจากการเดินทางข้ามเวลาตัวดัดแปลงของฉันหายไป มี หกร้อยห้าสิบสอง ตอน เรื่องย่อใช้ตัวดัดแปลงในเกมปลูกฝังอมตะ โชค ทั้งแถวโดยตรง ขีดจำกัดบนของกระดูกกราคือ หนึ่งร้อย ปรับทั้งหมดเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โชคลาภเสน่ห์เต็มที่เต็มที่ แน่นอนว่าเมื่อคุณเจอผู้หญิงคนหนึ่ง คุณคงจะชอบเธอทันที แต่หลังจากการเดินทางข้ามเวลาถืออหอยานพบว่าสิ่งต่างๆดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย กระดูกของเธอเต็มแล้วแต่ ตัวดัดแปลงหายไปแล้ว เขามีคุณสมบัติที่น่าทึ่งแต่ไม่มีความแข็งแกร่งที่ตรงกัน โชคดีที่เธอยังมีน้องสาวที่สามารถอยู่ในมุมเดียวกับเธอได้ อย่างไรก็ตาม ลูกสาวที่ถูกทอดทิ้งของปีศาจการกลับชาติมาเกิดของนักบุญนักสู้ และอัจฉริยะที่มีร่างกายเป็นดาบดูเหมือนจะไม่คิดเช่นนั้น